สวัสดีค่ะอาจารย์ ชื่อนางสาวมนัสวีศรีสุวรรณนะคะ เป็นนักศึกษาสาขาการจัดการของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการค่ะ ในวันนี้จะมานำเสนอโครงงานในรายวิชาเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงาน วิชาชีพบริหารธุรกิจ ซึ่งจะนำเสนอในหัวข้อการประยุกต์ใช้ AI Gamma เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำ present ในสำนักงานค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
เลือกหัวข้อ AI Gamma มานำเสนอในวันนี้นะคะ เพราะว่า AI Gamma เป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์การทำงานด้านการนำเสนอ ด้วยความสะดวกและรวดเร็ว โดยอาศัยความสามารถของ AI ในการแปลงข้อความ ไอเดีย ให้กลายเป็นสไลด์อัตโนมัติภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที เพียงแค่ป้อนหัวข้อ หรือเนื้อหาคร่าวๆ โปรแกรมจะช่วยจัดการโครงสร้างสไลด์ พร้อมทั้งจัดองค์ประกอบภายในด้านต่างๆ เช่น ภาพ สี ข้อความ ให้เหมาะสมกับการนำเสนอแบบมืออาชีพค่ะ
ค่ะ พอจะรู้จัก AI Gamma กันคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปจะพาไปดูขั้นตอนการใช้ AI Gamma กันค่ะ ไปเริ่มกันเลย
โดยเริ่มที่เข้าเว็บไซต์ Google ค่ะ จากนั้นพิมพ์คำว่า gammaai.app ค่ะ แล้วกด Enter ได้เลยค่ะ จากนั้นเราเลือกคลิกลิงก์ gamma.app ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามาแล้วจะแสดงหน้าตาของโปรแกรมจะเป็นประมาณนี้นะคะ ในขั้นตอนการเข้าใช้งาน ถ้าเรามีบัญชีอยู่แล้ว ก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ แต่ถ้ายังไม่มีให้คลิกเริ่มต้นใช้งานฟรีค่ะ จากนั้นโปรแกรมก็จะพาเราเข้าสู่หน้าลงทะเบียนค่ะ เราสามารถกรอกอีเมลที่เราจะใช้ในการสมัครในช่องอีเมล หรือในกรณีที่บัญชี Google ก็สามารถคลิกดำเนินการต่อด้วย Google ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ Gmail ของ Google ในการลงทะเบียนค่ะ พอเราใส่ Gmail ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จะมีหน้าต่างคำถามขึ้นมาให้เราเลือกทั้งหมด 4 ข้อค่ะ คำถามแรกถามคุณว่า คุณวางแผนใช้ Gamma อย่างไรสำหรับการทำงานสำหรับใช้ส่วนตัว หรือเพื่อการศึกษาในขั้นตอนนี้ เราจะเลือกสำหรับใช้ส่วนตัวค่ะ จากนั้นก็จะถามคุณว่าคุณทำงานประเภทไหน ซึ่งมีหลากหลายอาชีพ ในหน้านี้เราจะเลือกข้อมูลค่ะ แล้วกดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ คำถามที่ 3 คุณวางแผนจะทำอะไรกับแกมมา ในหน้านี้เราจะเลือกสร้างการนำเสนอตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ จากนั้นกดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ ในคำถามสุดท้ายจะถามว่าคุณรู้จักเราได้อย่างไร ก็จะมีคำตอบให้เราเลือกไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงาน จากอินเทอร์เน็ต จากโซเชียลต่างๆ เราเลือกมาจากเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานค่ะ หลังจากตอบคำถามเสร็จแล้ว เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการสร้างสไลด์อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ โดยจะมีให้เราเลือกสร้างสไลด์ 3 รูปแบบ แบบที่ 1 จะเป็นการนำข้อความหรือเนื้อหาจากที่เรามีอยู่แล้วมาวางค่ะ แบบที่ 2 จะเป็นการพิมพ์หัวข้อสั้นๆ ให้ AI สร้างสไลด์ให้เราค่ะ ส่วนที่ 3 จะเป็นการนำไฟล์ Word หรือ PDF หรือลิงก์ URL มาวางค่ะ แต่ในขั้นตอนนี้เราจะเลือกสร้างจากข้อความ 1 บรรทัดในไม่กี่วินาทีค่ะ ในหน้าต่างนี้ก็จะพาเราเข้าสู่การกรอกข้อมูลสำหรับการทำสไลด์ค่ะ ก็จะมีให้เราเลือก ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอหน้าเว็บ เอกสาร หรือโซเชียลต่างๆค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะเลือกงานนำเสนอค่ะ ต่อมาจะให้เราเลือกหน้าสไลด์ค่ะ ในที่นี้จะเรียกว่าการ์ดสำหรับงานนี้เราจะเลือกจำนวน 5 การ์ดค่ะ ส่วนในการตั้งค่า เราจะเลือกเป็นค่าเริ่มต้นค่ะ จากนั้นให้เลือกภาษาที่เราจะนำมาใช้ในสไลด์ค่ะ ในสไลด์นี้เราจะเลือกใช้เป็นภาษาไทย ต่อมาเราจะมาใส่หัวข้อที่เราต้องการจะให้ AI ทำสไลด์ให้ค่ะ ในช่องบรรยายสิ่งที่คุณอยากทำ ในวันนี้เราได้รับมอบหมายจากหัวหน้างานให้ทำสไลด์ในหัวข้อ
แนวโน้มการตลาดดิจิทัลในปี 2025 ค่ะ เสร็จแล้วกดสร้างโครงร่างได้เลยค่ะ เพียงแค่กดสร้างโครงร่าง AI ก็จะเริ่ม generate ข้อมูลในรูปแบบสไลด์ให้เราแล้วค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลที่ AI ทำสไลด์ให้เรานะคะ ทั้งหมดจะมี 5 หน้าค่ะ และเราสามารถกดเพิ่มบัตรหรือเพิ่มการ์ดแสดงข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นการเลือกธีมตกแต่งตามสไตล์ที่เราชอบได้เลยค่ะ ในส่วนถัดมาจะเป็นการปรับแต่งเนื้อหา ในหน้านี้เราจะยังไม่มีการปรับแต่งใดๆเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเราโอเคกับรูปแบบแล้วก็กดสร้างได้เลยค่ะ อดใจรอสักครู่ เราก็จะได้สไลด์แบบที่เราต้องการแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ถึง 1 นาที AI ก็ทำสไลด์ให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้น Gamma ก็จะพาเราไปเรียนรู้วิธีการปรับแต่งสไลด์เพิ่มเติมค่ะ ในส่วนแรกเราสามารถปรับเพิ่มหรือลดขนาดของสไลด์ได้ค่ะ ในส่วนที่ 2 เราสามารถที่จะปรับแต่งรูปแบบข้อความในแต่ละสไลด์ได้นะคะ ในส่วนถัดมา Gamma ก็จะพาเราไปสำรวจเพิ่มเติมค่ะ โดยเริ่มที่การเพิ่มการ์ดหรือว่าเพิ่มหน้าค่ะ เราสามารถกดแถบเครื่องมือด้านล่างของสไลด์ได้เลยค่ะ ในส่วนถัดมาจะเป็นการลากเพื่อเรียงลำดับการ์ดใหม่ โดยจะมีหน้าต่างฝั่งซ้ายให้เราเลื่อนเพื่อสลับหน้าของสไลด์ได้ค่ะ กดเข้าใจแล้วได้เลยค่ะ จากนั้นจะเป็นการเพิ่มแผนภูมิไดอะแกรมและการฝัง โดยมีแถบเครื่องมือฝั่งขวาไว้สำหรับเพิ่มเครื่องมือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือกราฟได้เลยค่ะ จากนั้นจะเป็นการเปลี่ยนธีม ในกรณีที่เราต้องการตกแต่งให้เป็นธีมสีใหม่ สามารถกดที่ธีมด้านบนได้เลยค่ะ หัวข้อถัดมาจะเป็นแก้ไขด้วย AI ค่ะ จะมีเครื่องมือมุมซ้ายด้านล่างของสไลด์ไว้ให้เราเลือกปรับแต่งค่ะ และหากเราปรับแต่งจนพอใจแล้ว เราสามารถที่จะลองนำเสนอได้เลยค่ะ โดยคลิกที่ปุ่มปัจจุบันมุมบนขวามือค่ะ และสุดท้ายจะเป็นการส่งออกหรือว่าแชร์ไฟล์สไลด์นี้ โดยการคลิกที่แชร์มุมบนขวามือค่ะ และนี่คือสไลด์ที่ AI Gamma สร้างให้เราค่ะ เพียงแค่เราป้อนหัวข้อและเลือกรูปแบบที่ต้องการ เราก็สามารถได้สไลด์ไว้นำไปเสนอหัวหน้าของเราแล้วค่ะ ในส่วนขั้นตอนการนำออกไฟล์เราสามารถคลิกที่แชร์ กดส่งออกเลือกรูปแบบที่เราต้องการส่งข้อมูล ในที่นี้เราเลือกส่งออกเป็น PDF ค่ะ และนี่คือหน้าตาของไฟล์ PDF ที่เราส่งออกมาจาก AI Gamma ทั้งหมดนี้คือขั้นตอนการสร้างสไลด์ด้วย AI Gamma เพียงแค่มีหัวข้อเท่านั้นค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ที่รับชมการนำเสนอในวันนี้ค่ะ และขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ